ผู้หญิงคนนี้เป็นคนขี้บ่น ผู้หญิงคนนี้เป็นคนน่ารำคาญ ไม่ค่อยมีใครอยากอยู่ใกล้ ถ้าคำวิจารณ์เหล่านี้หลายๆ คนพูดเป็นเสียงเดียวกัน คุณจงภูมิใจเถิด แล้วคุณตั้งใจฟังคำวิจารณ์เหล่านี้ให้ดี เพื่อคุณจะได้รู้ตัวว่าคุณเป็นคนขี้บ่นอยู่ในตัวคุณเอง คุณจะได้เอาคำวิจารณ์ของพวกเขามาปรับปรุงในตัวคุณ เพราะบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวเองด้วยว่าคุณเป็นคนขี้บ่นเป็นคนน่ารำคาญ และฟังคำวิจารณ์ให้ดีค่ะ คุณจะได้รับประโยชน์จากคำวิจารณ์เหล่านั้น แล้วคุณรับคำวิจารณ์เหล่านั้นมาแก้ไขตัวคุณเอง นี่คือการฟังที่ได้ประโยชน์ เพื่อเปลี่ยนตัวคุณเองให้เป็นคนที่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ผู้หญิงคนนี้เป็นคนขี้บ่น ผู้หญิงคนนี้เป็นคนน่ารำคาญ ไม่ค่อยมีใครอยากอยู่ใกล้ ถ้าคำวิจารณ์เหล่านี้หลายๆ คนพูดเป็นเสียงเดียวกัน คุณจงภูมิใจ